รอยังรักถึงยังรอ
ช่วยด้วยอย่าทำอะไรฉันนะ
จะไปไหน ผม จะไปไหนวะมาเนี่ย หยุด หยุด นี่ แต่คิดจะฆ่าฉัน แล้วหนีมาคบชู้ที่นี่ใช่ไหม ฮะนี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันคะ อุ้ยตายนายปริญญาคะ ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ห้องเบอร์หนึ่งอะค่ะแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครล่ะคะ
นี่ คุณหยุดก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณผู้หญิงที่เกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะฆ่าฉันช่วยฉันด้วยนะอย่าให้มันเข้ามา
เออจะฆ่าคุณเลยเหรอ
โฉมกลับมานี่เลยนะ บอกให้มานี่ไง
อย่านะ
อย่าสิครับ อ๋อ มึงเป็นชู้มันใช่ไหม อย่างนี้นี่เอง มึงมาคบชู้สู่ชายที่โรงแรมนี่ งามหน้านะนะมึงเนี่ย วันนี้กูไม่ปล่อยมึงสองคนไว้แน่ เฮ้ย
ปริญญาระวัง
มัดเลยมัดไว้ เฮ้ย
ผู้หญิงระวังค่ะผู้หญิง
ที่คุณเป็นใคร ทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้ กูก็เป็นผัวไอ้ชู้ของมึงเนี่ย เป็นชู้กับเมียกู มึงอย่าอยู่เลย
หยุดเดี๋ยวนี้ กูบอกให้มึงทิ้งปืน ถ้ามึงไม่อยากตายมึงทิ้งปืนเดี๋ยวนี้นะ กูบอกให้มึงทิ้งไง ไม่งั้นกูยิงหัวแบะเลยนะ
ทิ้งดิ ทิ้งดิทิ้ง
นี่นะเว้ย ออกไปจากที่นี่นะ แล้วไม่ต้องกลับมาอีก ไม่งั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน
มึงก็ยิงสิ ถ้ามึงยิงกู พวกมึงทั้งหมดเนี่ยก็ติดคุก มึงยิงสิ
ยิงผู้บุกรุกเพื่อป้องกันตัวไม่ติดคุกหรอกพ่อหนุ่ม ไปซะ
ไป ออกไป แล้วไม่ต้องกลับเข้ามาอีกนะ
ได้ รวมหัวกันปกป้องไอ้นางโฉม ผมมึงจำไว้เลยนะ กูไม่ยอม กูจะกลับมาเอาคืน
พูดมากไป
ไป
ไปไป ไปดิ
ไปบ้าจะไปไหม จำไว้เลยนะพวกมึงอะ
ไป อย่ากลับมานะเว้ย
ไปไป
ไอ้น้อยระวังเถอะไง
ไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก ที่ช่วยชีวิตฉันนะ ไม่อย่างนั้นนะ ฉันต้องตายคามือมันแน่ๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แขกที่พักโรงแรมบางละมุงทุกคนต้องพักอยู่โดยสวัสดิภาพนะครับ ผมจะไม่ยอมให้อะไรเกิดขึ้นกับแขกของผมเป็นอันขาด
แกล้งทำตัวเสแสร้งเป็นคนดีนะไอ้ปัน คอยดูเถอะ อีกไม่นาน กูจะทำให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วมึงเป็นคนเลวทรามต่ำช้าโฉดชั่วยิ่งกว่าฆาตกรหน้าไหน อีกไม่นาน
นี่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  ถึงแล้วนะครับนี่นะครับโรงแรมบางละมุงครับ เชิญครับสารวัตรนี่เลยครับสารวัตร นี่ครับ
ใหญ่โตไม่ใช่เล่นนี่ เป็นบ้านข้าหบดีเก่าเหรอ
โอ้บ้านเพชฌฆาตครับ
บ้านเพชฌฆาต
ใช่ครับเจ้าของบ้านคนเดิมอ่ะแกเป็นครูเพชฌฆาตครับ คนเฒ่าคนแก่แถวนี้เขารู้กันทั้งนั้นแหละครับ สารวัตรไม่ใช่คนแถวนี้จะไปรู้อะไรนี่ที่สำคัญนะครับ เขาลือกันนักกันหนาผีแกดุมากครับ
งั้นเราเข้าไปกันเถอะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเสียงปืนเมื่อกี้เป็นฝีมือผีหรือคน
สารวัตรมาถึงโรงแรมเรา ไม่ทราบว่ามีอะไรให้รับใช้ครับ
เมื่อสักครู่ผมได้ยินเสียงปืนดังมาจากที่นี่ ไม่ทราบคุณพอจะรู้เรื่องว่ามันครับ
เอ่อ เรื่องปืนน่ะเหรอครับ คือว่า
ว่าไงครับ
ปืนของผมเองครับ
พ่อ
อ้าว โอ้ยเสียงปืนของนายปั้นนี่เองนึกว่าใคร ไม่มีอะไรหรอกครับสารวัตรนี่นายปั้นเจ้าของโรงแรมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือพอดีนกพิราบมันชอบมาขี้บนหลังคาครับผมเลยยิงปืนไล่ไปนัดหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ถ้าจะไม่เป็นการรบกวน ผมขออนุญาตเดินดูรอบๆโรงแรมหน่อยนะครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครับสารวัตร
พ่อ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ทำไมต้องโกหกตำรวจด้วย
นี่แกจะให้เรื่องของโรงแรมเราเฉาโฉวไปกว่านี้อีกเหรอแค่นี้ยังไม่พอปริญญา
ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนี่ครับสารวัตร
มีสิหมู
มีอะไรครับ
ผมไม่เห็นมีนกพิราบสักตัว
แม่สารวัตรนี่สมกับเป็นเจ้านายผมจริงๆครับละเอียดรอบคอบครับ นี่ไง ถึงว่าในป้านบอกโอ้โหนกมาเกาะเยอะแยะต่อปืนยิงไล่ไม่เห็นมีสักตัวนี่ครับ อืม
หมู ผมว่าเราคงต้องจับตาดูโรงแรมนี้ให้ดีแล้ว
ครับผม
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ